ถามว่ามีใครดูเหมือนเศรษฐกิจจะเฟื่องฟูในช่วงนี้ไหม โอ้ น่าจะมีคนมีอันจะกินพอสมควรนะจะบอกให้
ค่ะ
ท่านผู้ชม สินค้าแบรนด์เนมคนไทยแห่นำเข้า สงสัยไม่ได้ไปเดินช้อปปิ้งต่างประเทศมั้ง เลยซื้อกันใหญ่เลยเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
มีข้อมูลจากกรมศุลกากร 8 เดือนของปีประมาณ 65 ตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วมาจนถึงพฤษภาที่ผ่านมา มูลค่าสินค้านำเข้าเนี่ยน้องไบรท์
6.54 ล้านล้านบาทค่ะ
ดูไม่ออกเพิ่มลดยังไง
ค่ะ
เพิ่ม
32%
รถยนต์ยังเป็นสินค้าที่เก็บภาษีอากรเก็บอากรศุลกากรได้มากที่สุด
8,500 ล้านบาทค่ะ
แต่ก็ถือว่า
ลดลงไป 16% นะคะ
ซึ่งสาเหตุก็เป็นเพราะว่าทั่วโลกเผชิญปัญหาขาดแคลนชิป เซมิคอนดักเตอร์นี่แหละน้องไบรท์
ใช่ค่ะ
ขณะที่รองลงมาเป็นพวกส่วนประกอบยานยนต์ใช่ไหม
อันนี้เก็บได้ 4,700 กว่าล้านบาทนะคะก็คือ
ยารักษาโรคเพิ่มขึ้นต้องเยอะนะ
เพิ่มขึ้น 12.9% นะคะยารักษาโรคเราเก็บอากรได้เพิ่ม 3,051 ล้าน
อันนี้ไม่รู้รวมพวกยาโควิดหรือเปล่า น้องไบรท์
ค่ะ
ไอ้ที่หนักที่เพิ่มหนักมากเกือบ 50% เนี่ย
กระเป๋าและของฟุ่มเฟือยค่ะ 2,221 ล้านถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือเพิ่มขึ้นมา 46.6% นะคะ
จะซื้อไปไหนกันเหรอครับ ส่วนพวกเครื่องสำอางล่ะเป็นยังไง
เครื่องสำอาง 1,687 ล้านบาทคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเพิ่มขึ้น 5.1% ค่ะ
และแน่นอนภาษีศุลกากรก็เพิ่มมากขึ้นเราไม่ต้องไปไล่เรียงกันเยอะ แต่ท่านอธิบดีศุลกากรพัชระอนันตสินท่านบอกนะฮะ อธิบายขยายความก็ตั้งแต่ยอดภาษีรถยนต์เนี่ยอากรรถยนต์ลดลง 16% เนี่ย
ค่ะเพราะว่าอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ทั่วโลกเผชิญปัญหาขาดแคลนชิปนะคะดังนั้นทั่วโลกก็เลยผลิตรถออกมาได้จำนวนจำกัด
อากรที่เก็บได้มากที่สุดเลยนะ
ค่ะก็คือกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยนี่แหละ
อะไรเหรอ
กระเป๋าแล้วก็สินค้าแบรนด์เนม
ท่านคิดว่าเป็นเพราะอะไรอะ 46% เนี่ย
ท่านบอกว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวค่ะคนไทยก็เลยนำเข้าสินค้าแบรนด์เนมเอามาใช้เพิ่มขึ้นประกอบกับเปิดประเทศให้ชาวต่างชาติเข้ามาทำให้
แต่พี่ว่าอันนี้นะ พี่ว่าอันนี้
คือเปิดประเทศ
ท่านอธิบดีบอกว่ามันมีประเด็นว่ามีการติดตั้งเครื่องเอ็กซเรย์คร่อมสายพานที่สนามบิน จับได้มากขึ้นไหม
แล้ว ท่านบอกตรวจได้อย่างแม่นยำคือต
คือที่ผ่านมาอาจจะเล็ดลอดไป
รวจสแกนสิ่งของและป้องกันการหลบเลี่ยงภาษีได้อย่างแม่นยำค่ะไอ้เครื่องเอ็กซเรย์ที่ว่านี้ค่ะ
เพราะฉะนั้น แต่ท่านยืนยันนะน้องไบรท์ การเก็บอากรศุลกากรได้เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ได้มาจากความพยายามจะเข้มงวดภาษีจากประชาชนนะ
คือไม่ได้จะรีดภาษีจากประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามานะถ้าเป็นของใช้ส่วนตัวที่เจ้าของเอาเข้ามาใช้เองก็ไม่ได้เรียกเก็บภาษียกเว้นแต่ว่าเอาเข้ามาหลายชิ้นซ้ำๆกันหรือมีแนวโน้มว่าเอาเข้ามาแล้วจะเอามาขายต่ออันนี้จะตรวจสอบ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม เราหวังเขาอาจจะสั่งนำเข้ามาให้ต่างชาติมาซื้อไหม หรือยังไง ท่านผู้ชม